แลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปสะดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาว เหงายังไงไม่เทียมเท่าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ
สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ นี่ก็เป็นคลิปนะคะ เบื้องหลังนะคะ วันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะคะ วันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ลุงพลป้าแตนก็ร่วมร้องเพลงนะคะ ก็ดูคลิปไปนะคะ จะได้ชัดนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยในช่วงค่ำที่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าสัญญาณดึงกันนะคะ ภาพอาจจะ เบลอจะหมุนนะคะไม่ชัดนะคะ
ลืมใครคนหนึ่ง
ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะคะ
ที่เขาต้องการเวลา
คลิปนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะคะ นุกก็จะคงจะไม่ได้ตัดต่อนะคะคงจะ
ลืมใครคนหนึ่ง
เรียวๆนะคะ บรรยากาศในค่ำคืนนี้นะคะ
ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขา
กิจกรรมรอบกองไฟค่ะ
บางบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ
หมอกเริ่มลง
ขอโท
ถือไว้ก่อนค่อยมอบให้แก
ษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด หัวใจเธอเป็นของฉัน ที่ทำให้มันหยุด สวดสวดให้แน่สักหน่อยนะครับ
อ่า
ขอบ คุณเสียงปรบมือปะเปะเป็ดนะครับอาจจะดังบ้างไม่ดังบ้างมือไม่ว่างเนาะเข้าใจนะอาชีพยูทูบเบอร์
ฮัลโหล
อ่ะพักผ่อนกันเด้อคนเด้อ
รอบกองไฟนะคะ
ต้นไม้ไม่ได้มาให้มันสิสร้างเพื่อได้กันมา ใครสักคนได้บอกฉันบ้า
โอ้
ง
ขอบคุณค่ะ
ว่าเวลาใครทำกับเรา
อาหารการกินนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
เจ็บช้ำใจ
ว้าว
ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน
Happy Birthday สวยมาก ๆ เลยค่ะ นี่ก็เป็น เอฟ ซี นะคะ คุณยูโรนะคะ ว้าว
และบีบมันไว้ บีบให้แรง
วันนี้มีเค้กร่วมกว่า สิบ ก้อนนะคะ อลังการมาก อันนี้คือเป็นเบื้องหลังนะคะ เพราะว่าแต่ละคนนี่คือ
ใครคนนั้นยิ้มให้ฉัน
ทานข้าวกันนะคะนั่งรอบกองไฟแล้วก็ทานเค้กทานข้าวนะคะ
ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณ
ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ
รถแห่ด้วยนะคะ วันนี้สนุกสนานกันมากค่ะกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้า
เขาทำร้าย เพราะใจเธอแบกรับมันเอ
ยันเวลานี้นะคะ คลิปนี้ก็จะยังคงอยู่แล้วก็เป็นความทรงจำของนุกกี้และพี่อดิศรนะคะ
ง
พร้อมกับ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ
ใครมาทำกับเธอ
ปีนี้เราก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะวันเกิดของลุงพลนะคะ
ให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา เพียงเธอจับมันโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากยิ่งโยนยิ่งแบกไป หัวใจของเธอก็ต้องสั่นหากยังทำตัวแบบนั้นสามถามว่าปวดใจใช่ไหม จะทำ
บรรยากาศอบอุ่นมากค่ะ
ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
มีอะไรจะทำร้ายเธอ
ไม่มี
ถ้าเธอไม่รักไม่มาใส่ใจ
แอดคะเป็นยังไงบ้าง
ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศช่วงค่ำ
ก็
อบอุ่นไหมคะ
มันเอง
อบอุ่นครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ Happy Birthday คุณลุงพลด้วยนะครับ
มีอะไรจะอวยพรให้ลุงพลไหม
ขอให้คุณลุงพลนะครับ อ่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ให้มีแต่อ่าร่ำรวยเงินทอง
มีอะไรจะทำร้ายเธอ
แล้วก็คิดการสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ
ได้เท่ากับ
ก็เธอทำตัวของเธอเอง
แล้วก็เรายูทูบเบอร์นะครับ ก็จะร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนา
ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
โคกหนองนาจำปาดงครับ
ขอบคุณแอดอดิศรนะคะ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอถ้าเธอไม่รักไม่มาใส่ใจ
เขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมัน
ส่วนแอดแอดนุกเองนะคะ ก็ขอให้ ลุงพลนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ
แอดมินไม่ขอเพลงบ้า
แล้วก็
เพลงไว้มิน
ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะเฮงๆปังๆนะคะทุกๆเรื่องเลยนะค
ฮัลโหล
เออ
ะ
อันไหนก็ดังอันนั่นแหละ
เสียงแหบมาแล้วเล่นกีฬาแล้ว ไม่ใส่แล้วมาดูแล้วมาแม่อยากร้องเพลง ครึ่งหนึ่งของชีวิต
อ้ออีกเพลงนึงนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่กับบรรยากาศเพลงช้านะคะ ลุงพลป้าแตนนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ
รักมันพังลง เราเหมือนคนไม่เป็นคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้
หล่นหาย
แบ่งชีวิตให้เขาแล
สุดท้ายนะคะก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
้วเขาก็พามันจากไป
ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ
ไม่มีทางจะทำใจ
ครีมเซรั่มนะคะครีมบาทอนพัทเบต้ากูแทน
ได้เล
และน้องใหม่ทีคอฟฟี่นะคะที่สำคัญนะคะนุกฝากเสื้อด้วยนะคะเสื้อปู่ปาริจิตนะคะ
ย ไม่เคยหันมองดูตัว มัวเสียดายวันเวลา
ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ทุกไซส์เลยนะคะ
ฝันว่าอาจจะคืนมา
แอดไลน์พีพี Official นะคะ อย่าลืมสั่งในช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ
เหมือนเค ย เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเอ
มีหมวกด้วยนะคะลุงพลน่ารักมากๆค่ะ
ง มองชีวิต
ที่เราทำหายไปต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น
เหลืออีกครึ่งชีวิต
ที่มันยังต้องการ
ความรักตัวเองกลับมา
ขอบคุณโทนี่ออดิโอด้วยนะคะ
ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้
เครื่องเสียงแน่นมากค่ะ นักร้องหญิงและชายร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะวันนี้
นั่งดูแขนมองดูมือ
หวังว่าปีหน้าคงจะได้
ดูหน้าตามองตัวเอง
อ่า
จ้องกระจกดูสักครั้ง
ได้ ร่วมงานนะคะ หรือใช้บริการ
งั้นใคร
เก็บชีวิตที่เหลือเหลือทำให้ดีจะได้ไหม
แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม
คือเจ้าว่าลองเลยบ่ข้อแห้งข้อแห้งบ่ได้
ขอมาจัดให้เด้อนี่มือเดียวในเด้อสิลองให้ฟังเนี่ย
ต้องขอน้ำตาเมียนะ
ที่เราทำให้ไป ต่อให้นอนเดียวได้ไปจนตายมันก็เท่านั้น
เหลืออีกครึ่งชีวิต
ที่มันยังต้องการ
ความรักตัวเองกลับมา
ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้
นั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั้น
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหนูค่อยทำคลิป
เก็บชีวิตที่เหลือ
บรรยากาศเก็บตกให้ได้รับชมนะคะ
ทำให้ดีจะได้ไหม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟซี
แล้วไม่นานจิตใจจะเต็ม
ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ